ถ้าให้เลือกอยู่คอนโดใกล้ที่ทำงาน กับขับรถไปทำงาน สี่สิบห้า นาทีทุกเช้า คุณเอาแบบไหน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ คอนโดนี้คือ Golden Condo Harbor ซึ่งที่นี่อยู่ติดนิคมแหลมฉบัง เดินทางแค่แป๊บเดียวก็ถึงที่ทำงานแล้ว สะดวกมาก ที่จริงก็พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ แต่งมาครบซะเยอะขนาดนี้ ใครสายออกกำลังกายนะครับ ที่นี่เขาก็มีทั้งฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำ ที่สำคัญปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอยู่ในโซนที่กำลังโต ถ้าวันนี้อยู่เองได้เวลาเพิ่มได้ชีวิตดีขึ้นด้วยครับ คือพอมันเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้ห้าง ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ติดที่ทำงานเนี่ย ผมว่านะ อนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะปล่อยเช่านะครับ ก็ยังมีคนอยากอยู่ไม่ขาดนะ บางวันเนี่ยเราตื่นสายใช่ไหมครับ แต่พอมันอยู่ติดที่ทำงานเนี่ย ก็เดินทางง่ายมากๆเลย หรือว่าไหนนะครับที่เราขี้เกียจอยากจะสั่งอะไรมาทาน ก็ง่ายกว่ามากๆ จะอยู่จะลงทุนจะพักหรือว่าจะเติบโตนะครับ ก็ได้หมดอยู่ใกล้กว่า สะดวกกว่า ก็คุ้มกว่าครับ ไปดูห้องจริงได้ที่โครงการ หรือจะดูผ่านหน้าเว็บไซต์เขาก็ได้ รีบมาดูกันนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ